กูยานามอกกูเจมอกกูเลูกสิไปเยอะ่เจะอกกูเจยอกตูตก็สกตาโอปนไหนล็อกเยอะเดกจะปดูไม่ได้เออปัูล้วนะตาปดูเปนรอนะให้่จะปดูเดนเหรอมาลงเตี๋ะปดูจกกอะาร้อนมาจดูแลสวเตกวนะ ก็สวยอื้ตการเนอตายหรอหรอมาคนเดียวไย่ไปดูย่เนี่ยเปเจี้ยงไปอ่อู้หดีข้าจเดียวล้อไปดูน้านี่มีจิตตนมาตงเจยเอออไลูกตัจับเาลชิลุเราหลลูมาเจ็นจิตตโนุกหนะหมอก็จะโจ <tails, S 1> ้กจะมองเมฆก็จะมงเมตายเดินเด้อ

lên mê à. Lên để lôi Mà tao tình như thôi tự tao lên đồ chứ. Mà tao lo. Mà tao lo xuống rồi

ก็รีก็ปวดร้ายน่ะเทียบคนในอ่ะโโหบูก็เดอว้าวบู๊ลอยยังยิ่งยิ่งรูถากกบู๊ลอยยิงรู้ทก

đẹp nè, đây nè, đi tập thể lực hổ nữa.